สวัสดีครับวันนี้ก็ ผมก็พาชมกินขนมเสร็จกันแล้วชม ก็ล่างลงปากมาชม ก็เราจะรอยายผากันต่อชมเพราะว่าเรา ไปตรงนู้นเนาะ ไปเดินหากวดนะชม ผมก็ได้แบบ ผมจะให้ดูนะชม ผมได้อะไรมาชมเยอะมากนะครับ นี่ชมเห็นไหม ได้แมงคามมานะครับโอ้เยอะมากท่านผู้ชมดู นี่แมงคามนะครับ ว่าด้วงเว้ยไส้เดือนนะครับ เห็นปะ ผมได้แมงคามมาโคตรเยอะนะครับอู้บินไปแล้วนะครับอันหนึ่งนะครับ บินไปแล้วครับ อันนี้แมงคามนะครับ แมงคามว่า มันมี2-3 ตัวนะอันนี้3 ตัวนะผมก็เลย ดู มันจะบินไปนะครับผู้ชม มีอยู่2 ตัวนะครับ ผมไปหาอยู่ ตรงคลองนะมันจะมีพุ่มไม้นะครับแล้วก็หาดูนะครับว่ามันจะมีไม่มีนะครับ นี่ชมผมก็ได้มานะครับผู้ชม ได้2 ตัว3 ตัวนะผมได้3 ตัวตัวหนึ่งมันบินไปนะ ไม่ใช่ด้วงนะครับ <laughs> แมงคามนะครับ ไอ้ก็หมาผมก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ยายผายังไม่มานะครับ เพราะตอนนี้ก็อยู่เลเวล2เนาะ ผมก็ได้พักกินขนมเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเราพาชมไปหา ดูนะครับไปหาดูว่ามันจะมีหรือไม่มีนะ ผมได้เยอะนะ โอ้นะครับ
ไปเอาอันนั้นเด้อ
ฮะ เอาอย่าง เอาไปเอา เอาไปเอา เอาไปเอาดอก เดี๋ยวนะ มีตัวโตๆนะพาชมไปดูนะครับ โอ้ เลอะมือผมเต็มเลยว่ะ เรารอยายผาก่อนนะครับผู้ชม อ้วยายผามาแล้วผู้ชม กำลังเดินมานะครับผู้ชม มาแล้วนะครับเห็นไหม ไกลๆนู้นนะมองไม่เห็นหรอกครับ ขออภัยนะมองไม่เห็น มองเห็นได้ไง เดี๋ยวไปปล่อยก่อนนะผมไม่ได้ไปเลี้ยงนะครับว่าจะไปเลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวไปปล่อยมันพุ่มไม้ก่อนนะสงสารมันครับ <laughs> ลุงผมมาเมื่อกี้เนาะ ออกไปเอากวดอยู่ที่สระเหมือนกันครับ แล้วขากลับผมจะไปเอานะครับ มันอยู่ในช่วง ต้นส้มปล่อยนี้ครับ ต้นส้มปล่อยเนาะมันจะชอบอยู่มากนะครับ เราเดินดูนะครับเดินดูเรื่อยๆเนาะ เราจะไปปล่อยไว้นะครับไปปล่อยไว้ จะพาชมเดินดูก่อนนะครับ เดินดูก่อน โอ้ชมดูนะครับ ดูนะชมเห็นไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายข้างหน้าให้ดูชม